ดูดวงคนเกิดปีระกา ดวงชะตาของคนเกิดปีระกา งูเห่าไม่ยอมให้มีคู่ ท่านเคยสังเกตดวงชะตาของท่านหรือไม่ นะครับผมไม่สังเกตขึ้นคานนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ดวงชะตาของท่าน นะครับ ใครบางคนเจองูตามติด นะครับผมเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าเทวดาตามติดก็ได้นะครับผมดวงชะตาแบบนี้มีจริงๆนะครับ ในโชคชะตา เขาไม่ยอมนะครับท่านสังเกตดูว่าถ้าท่านคบกับใครแล้วในดวงชะตา รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาขัดขวาง รู้สึกว่าคู่ครองของท่านผิดแผกแหวกแนวไปไม่เหมือนวันแรก เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมันเข้ามาทางด้านเรื่องจิตใจ นะครับมันทำให้คนคนนั้นเข้าใจผิดให้มันผิดพลาดซ่อนเร้นทำให้ท่านเตรียมตัวขึ้นคานได้เลย เพราะฉะนั้นปีระกาต้องระวังให้ดีเพราะว่างูเห่าเขาไม่ยอมให้มีคู่ งูนั้นเปรียบอะไรครับเปรียบเสมือนเพศตรงข้าม นะครับเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณต่างๆที่ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติ ที่เข้ามานะครับผมสนับสนุนหนุนนำให้โชคชะตาของท่านเจริญรุ่งเรือง นะครับผมบางคนก็เรียกว่าแม่ซื้อแม่ทูลหัว นะครับผมแต่ว่านี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ นะครับผมเพราะฉะนั้นปีระกางูเห่าไม่ยอมไม่มีคู่ท่านก็ต้อง เปิดดวงชะตาของท่านเองครับหลบหลีกซ่อนเร้น นะปิดวาจาให้เงียบเวลามีใครเข้ามาจีบ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งถ้วยทองแปลว่ามีเสน่ห์แรงไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงปากันสมนัต ติดกับดักมนต์เสน่ห์แต่ว่า มนต์เสน่ห์ในที่นี้มันตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาราชสีห์มนอนซบตัก นะผมบางครั้งบางคราวนะผมมันทำให้เราเรื่องมากเรื่องเยอะ ทำให้ผิดแผกแหวกแนวจะมองถึงอนาคตอันการใกล้นะครับผมอยากจะแต่งงานมันยังไม่ใช่ถึงเวลาทันทีเลยเพราะว่ามีดดาบจะปักเต็มหลังทันทีก่อนที่จะได้แต่งงาน ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานการเงินก็เช่นเดียวกัน จะโดนมีดดาบปักเต็มหลังเป็นดวงทุกขลาภก่อนทุกครั้งก่อนที่จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่จะสูงมากที่จะขึ้นคาน สูงมากที่จะทำธุรกิจไม่สำเร็จเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาปิดกั้น แต่ถ้าท่านไม่เกี่ยวเรื่องกับคู่ครองบอกได้เลยว่าดวงชะตาของคนเกิดปีระกาจะตกตำแหน่งสามเหรียญ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายระบบท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นับเหรียญตกลงมาตำแหน่งตัวท่านเตรียมตัวชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การสุขสมสมหวังดังใจหมายจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคนะผมโอกาสทองเข้ามาแล้ว สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านแล้ว ท่านจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเฮลั่นบ้าน จะสำเร็จรับทรัพย์โดยโชคเงินล้านจะหล่นลงมาจากฟ้า แต่ท่านต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ขึ้นมาอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงแบบนี้ดวงรวยเลยรวย แล้วเมื่อมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านแล้วท่านก็ต้องเตรียมตัว หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ดวงเดอะสตาร์ตกตำแหน่งอยู่ข้างหน้า ท่านจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป โอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอ็มเพสจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ปัญหาต่างๆท่านอย่าเอาเข้ามาเข้าตัวหรือว่าเอาปัญหาเข้าบ้าน นะผมเรื่องต่างๆเรื่องไม่ดีให้อยู่นอกบ้าน เรื่องดีเรามาพูดคุยกันในบ้านดวงชะตาจะสุขสมดวงเปิด นะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ท่านเจอฝูงไฮยีน่ามันลุมถึงมันคอยดูดดื่มกับความสิ่งที่ท่านเป็น นะครับท่านควรอยู่ที่อยู่ให้ดีอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาครับงูเห่าไม่ยอมให้มีคู่ท่านเขาแอบเงียบๆคานออกไปก็ได้มีเหมือนกันครับหลบหลีกให้เป็นอยู่ให้เป็นดวงชะตาอยู่แบบเทาๆจะได้เปิด แล้วผมชะตาชีวิตตกตำแหน่งเหรียญใหญ่จะได้มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีนะครับถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ นะผมจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดปัญหาต่างๆเข้ามาตกตำแหน่งนะครับเรื่องราวเย้ายวนเซ็กซี่ sex appeal ดึงดูด พลังแห่งความรักพลังแห่งอำนาจพลังแห่งบารมีวาสนา นับ Devil เกิดขึ้นในโชคชะตาชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เราใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาหนุนนำโชคชะตาเข้ามาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ไล่ลำมีความสุข นับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแล้วนับสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงรวยรวยรวยเศรษฐีเข้ามาในตำแหน่งดวงชะตาของท่านแล้ว นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังดูดวงต่อจากหมอภพ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนนี้ ดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนนี้ แบบลัคนาเศร้า ลักษณะและนิสัยใจคอทั่วไปของชาวปีระกา ชาวปีระกาเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมีจินตนาการกว้างไกล และมักจะมองโลกในแง่ดีพวกเขามีความเป็นมิตรชอบสังคม และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้างด้วยธาตุน้ำที่เป็นธาตุประจำราศีทำให้ชาวปีระกามีความอ่อนไหวทางอารมณ์ และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี ชาวปีระกามักจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และมีแรงบันดาลใจสูงแต่บางครั้งอาจขาดความมุ่งมั่นในการทำให้ความฝันเป็นจริงพวกเขาชอบการเปลี่ยนแปลงและการผจญภัย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความมั่นคงทางอารมณ์ พื้นดวงโดยรวม ในเดือนนี้ดวงดาวโคจรส่งผลให้ชาวปีระกามีพลังงานที่สร้างสรรค์และมีแรงบันดาลใจสูงดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของปีระกากำลังโคจรในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้มีความสามารถในการหยั่งรู้และจินตนาการที่กว้างไกลมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีที่สัมพันธ์กับปีระกาจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆและความโชคดีในหลายๆด้านโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนรู้และการขยายขอบเขตประสบการณ์ชีวิต อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทายอาจทำให้เกิดความกระวนกระวายใจหรือความขัดแย้งในบางสถานการณ์ชาวปีระกาจึงควรระมัดระวังในการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจในช่วงนี้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆในที่ทำงานคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการที่ท้าทายซึ่งจะช่วยให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการสื่อสารที่ดีจะเป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้คุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการเวลาและการรักษาสมดุล ระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวเนื่องจากคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นมากเกินไปจนละเลยการพักผ่อน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงาน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การสื่อสาร หรือการบริการ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ค่อนข้างดี แต่อาจมีความผันผวนบ้างคุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากงานพิเศษ หรือโครงการใหม่ๆ นอกจากนี้ยังอาจมีโชคลาภหรือของขวัญที่ไม่คาดคิดเข้ามา อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย เนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย หรือการบันเทิงมากเกินไปควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และพยายามเก็บออมไว้บ้าง การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุน ที่ไม่คุ้นเคย หรือมีความเสี่ยงสูงเกินไป ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานหรือโครงการต่างๆ คุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจเป็นพิเศษ ในวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะการสื่อสาร หรือมนุษยศาสตร์ ซึ่งสอดคล้องกับจุดแข็งของชาวปีระกาควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในหัวข้อที่สนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการเสียสมาธิหรือการผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่อาจเกิดขึ้นได้ในชาวปีระกาพยายามสร้างวินัยในการเรียนและการทำงาน เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจ หรือทำงานด้านการขายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดียอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ความสามารถในการสื่อสารและเข้าใจความต้องการของลูกค้าจะเป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้คุณอาจพบว่าตนเองมีไอเดียใหม่ๆ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้อาจมีโอกาสในการขยายตลาดหรือเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการประเมินสถานการณ์ที่อาจมองในแง่ดีเกินไปควรวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวปีระกามีโอกาสที่ดีในการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อน หรือการแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ การเดินทางส่วนใหญ่จะราบรื่น และสร้างความประทับใจ คุณอาจมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นทะเลหรือทะเลสาบ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มพลังงานให้กับคุณ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจอาจมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ ที่ดีกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจความสามารถในการสื่อสารและเข้าใจผู้อื่นของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการวางแผนการเดินทาง เนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแผนกระทันหัน หรือหลงไหลไปกับสิ่งใหม่ๆ จนลืมจุดประสงค์หลักของการเดินทาง โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรรักษาสมดุลระหว่างการตามความฝัน และการจัดการกับความรับผิดชอบ ในชีวิตประจำวันการใช้พลังงานเชิงบวก และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ และสร้างโอกาสที่ดีให้กับตัวเองได้ในเดือนนี้ ดวงชะตาของชาวปีระกา ปีไก่ ประจำเดือนนี้แบบลัคนา ลักษณะทั่วไปของชาวปีไก่ ชาวปีไก่มักมีบุคลิกที่โดดเด่น มั่นใจในตัวเอง และมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีพวกเขามักจะเป็นคนช่างสังเกต มีไหวพริบ และมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยธาตุโลหะ ที่เป็นธาตุประจำปีนักษัตรทำให้ชาวปีไก่ มีความแข็งแกร่ง มีระเบียบวินัย และมีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดวงเดือนนี้โดยรวม ในเดือนนี้ดวงดาวโคจรส่งผลให้ชาวปีไก่ มีพลังงานที่สดใส และมีโอกาสที่ดีในหลาย ๆ ด้านของชีวิตดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้มีโชคลาภและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีอิทธิพล อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่าน อาจทำให้เกิดความกระวนกระวายและความเร่งรีบบ้างในบางช่วง โดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินใจสำคัญชาวปีไก่ ควรระมัดระวังในการควบคุมอารมณ์ และพยายามใช้สติในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวปีไก่ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและความเข้าใจ ซึ่งกันและกันมากขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้ความสัมพันธ์มีความหวานชื่น และลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอาจพบว่าตนเองและคู่ครองมีการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจความต้องการและความรู้สึกของกันและกันได้ดียิ่งขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีไก่ที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความดึงดูดมากเป็นพิเศษ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีไก่ ในเรื่องความรักไม่ว่าจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และลึกซึ้งมีมากขึ้น แต่ก็ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญการใช้จุดแข็งของคุณในเรื่องการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ